ที่เราวัด
ครับ
ย่าเฝ้าให้คอยกินตะเว้นหลายเถาะ
เอากินแล้วแล้วยายมันน้ำแข็งสิละลายเบิดพอแห้งเลยแม่ง
โอ้ยละลายกันมาละลายถิ่มรถภาษาน้ำแข็ง
เอาว่าอยู่นี่เจ้าว่าเอาที่น้ำแข็งด้วย
บ่บ่บ่ข่อยบ่มักน้ำแข็ง
ห้วยฮะมันจังเย็นดีไหมใหญ่
เย็นกระซ้างข่อยบ่มักน้ำแข็ง
มันจังบ่เป็นฟองห้วยฮะ
บ่กันค่อยแข็งข่อยมักอยู่
โอ้ยเนาะ
สร้างไป
เจ้าแข็งบ่พอ แข็งอยู่พอนะ
อุ้ยจะมาคุย แข็งตะบาดปวดเงียวทนละ
อ๋อถ้าดูถูกก็แต่พอย่าเฝ้าไปพอให้ลูกถามเนี่ยสมมุติว่าสาวหมอลำเขาให้นำสิได้พ่อสามเทียบ่พอ
เที่ยเดียว
เออครับได้เทียเดียว
เที่ยเดียวกับเพียงเที่ยเดียวกับลูกเงียวพุ่น
อ้าว บ่เอาน้ำแข็งที่
บ่ ให้บอกดูหลายกันยังว่าบ่มักน้ำแข็ง
อืมอืมอืม
อืม ถ้าค่อยแข็งก็สิไปหาเอาใส่บู หืม อยู่หันก็สิได้เนียงกินละ
น้ำข่อยนี่ได้ใหญ่ น้ำน่องนี่ได้ใหญ่น้ำน่องนี่ได้
บ่บ่บ่ จนว่าได้ให้หมอพาปะนั่น
ซ้ำกันกับบักคังแหละใหญ่
ขังสันที
ถ้าคำมึงหลด คำมึงจะหนึ่งปาดบักคูนแห้งหมดเลย
โอ้ยเนาะ นี่เก่งแต่วันเถาะ ก่อนคอยมีเงินคอยบ่เสริมนมคอยสิไปเสริมหี ผู้ใดว่านมคอยบ่มีกะสร้างเถอะที่กะว่าใจคอยตรงวะ ป้าดกันเบิดโลกมนุษย์มีอยู่ผู้เดียวตอนนี้ คอยก็นักใจ
จะมันตรงเลยเถอะใหญ่
โอ้ยว่าสิบ่กินแล้วได้แม่คอยเศร้าแล้ว
ของ ของหน่อยไปอยู่เกาหลีของตีไปอยู่อิสราเอลของเหม็นเนี่ยไปอยู่สหรัฐแต่ว่าของหัดนี่น้องมัดหามาอยู่น้ำข่อยเพีย
มาของหน่อยของหัด
ครับ
เดี๋ยวไปสีหีหินพุ่น
โอ้ยเนาะบอกบ่ส่งเสริมคักซะ
ป้าเจ้าก็เฮ็ดเพราะว่าเพิ่นว่าให้ทำทาเมาไหมเป็น
ทำทาจังได้มาสิสมบทสมบัติใหญ่ทำทา
เอาการแสดงไหม จนว่าพูดโจโก้โอ้ยเนาะกินเบิดนี้
กินใหญ่กิน
กินเบิดนี้ก็หาสี่หัวคนตายเบิดบ้านตัวตัว
เสียสมๆนี่ไล่แรกนำรถนำไปแต่ผิดละใหญ่
โอ้ยเนาะ เป็นตาข้าวให้
เอาเจ้ากัดยองเอาตัว
ยองแบบไหน
เอาผักอีตูจักหากำตะไคร้จักเงาเลยยอง
สีเศร้าข้าวอยู่ติ
เศร้าแล้วเนาะหอมห้วยหมดแล้วเนาะ
งับได้ปากนั่นน่ะเฮ็ดเซเวเซเวอยู่
เรามักเจ้า
แต่เพ่งเขาได้หัวใจเซเว อันนี้ เดี๋ยวคอยกินจักบาทก่อนแม่
เออกินซะใหญ่เพิ่นเอาไม่กินนั่นนะ
กันสิให้ แม่เจ้าภาพทั้งกลุ่มนั่นล่ะ
เออคันว่ากินเราเมาเสื้อแท้เขาเจ้ากับว่าไว้หอมจันทร์ของแท้ได้ใหญ่
อันนี้แหละแนวคอยติดเหล่าติดยายุ่น เห็นผู้ใดถือกายนาขอกระนำไล่เหนียโยดโยดโยด
กินครับเจ้าว่ากินเท่านี้กินก้อนเจ้าเด่น
เออสิกินอยู่ขอเสกคาถาก่อน
คาถายังใหญ่
คาถากันเมา
โอ้ยข้อยเคยได้ยินแต่คาถามหาเสน่ห์คาถามหาอุดทนละ
นี่ละคาถากันเมาเอามาตาสุริน
คาถากันเมาไปสุรินทร์
เออ
ของเขมรตัวสัน
แมน เสกเส้ทีเดียวกินได้เบิดมือบ่มีเมาครับ
โอ้สัมพอมันขังกระดอกกระเดียนเนาะ
นักเรียนดูกระดานอย่าดู
หีคู
โอ้ยเนาะ
ท่านนี้บ่เบิ่งหีคูเดี๋ยวเบิ่งหีหมอลำ บ่หลบสายตาเลยตาตาเนี่ยมาตาสีตาสั้น
อืมบ่จักนี้จักดากน้ำมูดอก
คนบ่หนีคนนี่คนสู่คนเติบอยู่ด้วย
ไอ้ที่เจ้าหูจักมันบ่นี่
หูจัก กันบ่
จะได้กับยุทธาเก้านี่ล่ะ
เล่ายามตัวนั้นครับบ่จักเราบ่ยืนเฝ้าคักบ่ใหญ่
นี่แน่นะ
เอากันซะใหญ่เอากันซะ เจ้าหนีบ่มุมเล่าเดี๋ยวนี้
โอ้ยกูสั่งสั่ง
อีดีเนี่ยคนที่ผูกแขนเจ้าหาพันผู้เด้
หาผัวให้กูกับไปตาเอาก็นี่นะเถอะ เฮ็ดเซเวอยู่
เอาสิละจังบ่มีผู้มักน้ำเฮา
ส้นแก้ว ส้นแก้ว
เนี่ยอังสันเด้
เออ
กินเหล้าส้นแก้วส้นแก้วเด้ ย่ำสีกันแล้วเสยไผเสยมันเนาะทั้งนั้นก็ได้
โอ้ยอีสมิงอะเมียปิดบ่แก็บมันเหย
นบมือบ่นี่
ก็พนมมือขึ้น
เท่านมมือขึ้นในทิศ
อืม เอา
คือมานํกันได้ไม่เฮาก็ได้
ไปบอกอยู่เฮียนเพิ่นบ่ ไหวไปปานนี้ บัดน้อง เมียบอกจะได้จังไหวไว้แท้
อืม
เดี๋ยวเอออีสมิงอะเมียบ ปิดบ่แก็บมันเหย
อืม
ไอ้โอ้ยกูสร้างสร้างสายตาวะ
ตั้งใจว่ามันจะบ่ขัง
ขังบ่ขังละเช็ดน้ำลายนั่นน่ะ เป็นยืนเป็นยางอยู่เฮ้อ
เจ้าก็ ตีนสินไปเช็ดให้เราแน่น่ะนะ
อีสมิงอำเงียบปิดบ่เกียบมันเหย
อืม
ไผบ่เคยมันเมากินบ่เศร้ามันหักอยากบ่อยากกูก็สิกิน
มั่วอยากบ่อยากกูก็จะกินปะนะ
บักเหลียงติ่งหลิง
บักใสติ่งลิงไปคาบเอาไปคาบเอาใหญ่คาบเอาเอา
หื ข้าบ่เงิน
เอาเหรียญสิบไปที่ปนุษน่ะ
โอ้ยเนาะ
ใบซ่ามันคาบง่ายโพดเออเอาเหรียญตัว
มันก็บอกง่ายง่ายดอก
มันจังจำบัง
เนาะเอาร้อยเศร้าพุ่นติ
เจ้าบ่คาบบ่คาบเด้
บ่ หึ เอามึงไปขาบเอา
เจ้าระมัดระวังดีๆไอ้ทิศอีนั่นมันบ่คาบเป็นมันยุ่มหัดอย่างเดียวเลยนะ
<laughs> อาทิตย์กันบ่มีเงินกันบ่มีเงินสดก็สแกนจ่ายได้นะ
ใส่มองสแกนดูนี่
นี่ล่ะ คิว อาร์ โค้ด
ตาคิ้วกับโคตรจะไหนมาไล่อำอายเถอะ
เออโอ้ยเนาะ
โอ้ยเนาะ เป็นแต่สแกนยากให้ซุ่มนี่
อีสมิงงำเงียบปิดบ่เกียบมันเหย
อืม
ข่อยบ่เคยมันเมากินบ่เศร้ามันหากอยากบ่อยากบ่กะสิกิน
นบมือมาได้อาทิตย์มันดีบ่ขังเว้ย
โอ้ยเนาะ มันก็บอกง่ายให้ บักเหลียงติ่งลิง
บักใสติงลิง
เอามื่นบ่ตาเหลียงให้ใส
เลี้ยงไว้ไอ้
นี่ละบักเหลียงติ่งลิง มึงอย่าสิงตากู คันกูลุกขึ้นได้กูสิไงข้อมึง อีสมิงงับเงียบโอมสหม
มอบมอบ มอบคาถาสิติดโกหูเจ้านั่น
โอ้ยเนาะ เอา โอ้ย กูมาสร้างพี่ใหญ่กับน้องเมียเด้อ มาถือกันคักแท้ เ
เจ้าก็เป้าคักเป้าแน่ไว้เลยเป้าคาถาก็ได้
เดี๋ยว เอาเงินเศร้าขึ้นมาพอนะ วุ่นวายได้ลงไปสี่ยอตายกับหมองสำดิ ให้แล้วออกขึ้น
ไอ้ข่อยพ่มีตายกันแล้วก็รุ่นนะไม่แต่สิยำ
จะไปบอกไว้ปะนั้น จัง
เอามือลงมาในทิศเขาเสกแล้วแล้วเอาลงได้
เอาลงมือน่ะนะ เอามือลง จะมาแลนมาน้ำหยัง ตั้ง อายกูอายคนเว้ย
ก็บอกยากปากเปียก
แลนมากับพ่อว่อพ่อว่ออยู่หน้าห้าน จักว่าข่อยสิอยากอายคนเนี่ย ไปนั่งซะก่อน
อยู่บ่ยากกูก็ เบิ่งผัวกับเมียกูนี่ด่ากันอีกแล้ว
เฮ้ยเนาะ โอมเพียง
อืม ไอ้เนาะ มันเป็นจังไดเดี๋ยวนี้ไอ้
อย่าเฝ้าลุกนั่งลงก่อน
เออกินย่อมใจรถไอ้ เว้ามาบ่ดีไล่ไปสี่ป้องพุ่นอ่ะ
หัวสวนคักแต่ สร้างเว้ยเพราะว่าบุญบ่หลอ
ลูกผัวขั้วก้นเนี่ย นั่งที่ไอ้เจ้าจะปากจะติ่ง ปากได้ไอ้ก็บ่ดังดอกแท้เฮาเจ้าข่อยก็ได้
โอ้ยจะมันบ่แสบซะ
เอาบ่แซ่บตัวเจ้ากินคับน้อยอ่ะเว้ยฮะ
โอ้ยเนาะ
กินคับใหญ่ๆสักตัว
ทำยังจังไดอีก
จังเสียอื่น เว้ยฮะ อ้าปาก แซ่บบ่บัดนี้
เออ บ่ขมบ่ดิ
ว่าผมตัวข่อยไปจำก็เหี่ยวมาเพราะแต่ล้างวันมืออยู่ เป็นได้ยัง
อ่ามึงเอ้ย กินคือบักแข้งเน่านี่ไหม เออได้บอกย่างนั่งนั่ง สั่งสั่งเด็ แลนน้ำกลนน้ำก่อยนี่ ส่วนแล้วเรากินเมาแล้วเมามวน นั่งลงก่อนนะนั่งซะก่อน
ทางพี่ไว้ฮะ
หลงทางแล้ว กินบ่เฮบ่ห้องมันเสียแป้งผู้เพิ่นทำ
เสียงจะได้มาดีครับเทียมัน
เอ๊ะ
<laughs> ที่แรกเสียงเจ้าบืนกังจังกังจังอยู่เด้
ตี
เออเออ
เออ
นำลงไปสามอมมันเสียแปลงผู้เพิ่นทำ
<laughs> มันเป็นหวานเป็นยาติ
กิน ครับ กินอีกเอามามา อมเลียนอมหัวอื่นหัว
อื่นแล้ว สุราเรากินเมาแล้วข้อลง คนฟังไปใส่เบิด
ทางนาพุ่นอ่ะ
โอ้ยเนาะ นี่เป็นสิตัวนี้ไหม สัตว์ล่องสามสี่กงใจกวางดังน้ำของ ผู้ใดมีรถสามล้อคอยเมาแน่นะ
เจ้าเสียไปยังใหญ่ไปค้น
เอาผัวคอยไปส่งเฮียนเนี่ย ยืนเบิ้งคอยคักค่ะ
ไปค้นเข่าค้นน้ำ
เอามันเบิดแล้วมันพอแล้ว
เบิดจังไดเดี๋ยวนี้
อุ้ยเนาะ
นี่
เกิดหักพี่หักน้องเบาต้อยหักคอจา ออกคนท้องวาบวาบวะ
เจ้าบ่ได้กินข้าวแรงต้นท้องว่างต้นน่ะ
ท้องว่าง
ท้องว่างเจ้าเป็นหยังจังบ่บอกข่อยใหญ่คันเจ้าท้องว่างข่อยบ่เจ้ากินซ้ำเด็ดเลยเนี่ย
นี่
เออ
ท้องว่างออกหอนท้อง
มันเมาไว้มันไหลเลียดไหลล้มเจ้าต้นนั่นหอกห้อนท้องมันบ่ล่ะ
หืม ออกหอนท้อง บ่ออกหอนแต่ท้อง ออกหอนนอนนี่
อืมไอ้ทิศ ถ้าเฮียนเจ้าออกห้อนหีเปิ้นน่ะบ่ไม่มอยเบิดเลยติ ไม่มอยเบิดเลยไอ้ทิศ
ส่วนเรากินเมาแล้วก็ลงสัตว์ลงสามสี่กงใจกว้างดังน้ำของ
รับ
เตี๋ยวหัว
โอ้ยเนาะ เราเข้าปากแล้วก็จะนักเลงปานนันใหญ่เอามาไว้
ไม่ได้นักเลงหรอก อาจารย์บัวมาสองคนหรอก เกิดหักพี่หักน้องเบาต้อยหักคอจ่าเห็นผู้ชายไก่มาอุ่นก็อยากขอเบาเห็นผัวเขาห่างใหม่ไก่มางามสง่า
เอามาไว้ใหญ่ลากอะไรแล้วละมะ
กระจอกยังซ้ำนี่
กินเพราะเป็นกระใสกินเพราะเป็นสมบทสมบาท
พันหล่อสวงละยามพาย เอ้า ผู้ฟังมันกินอยู่ตารางเพื่อเคยกินเนาะ พันหล่อสวงละยามพายมันวุ่นวายวูวีบ่มีเหล่ายาสักวัน ผู้ใส่ตายเบิดบานผู้ใส่ตายเบิดบานบ่เสียดาย พอเราเฮียน เอามาเกี่ยมจะค้ำในหม่ำ มันได้ตกหมู่เราจะมาไหวรู้ปะนะว่ามันพระพุทธรูปเดิน คือสร้างสัง เว้ากะสาธุตัว
เรากระโนมตัวใหญ่หีสวดไหม พุทโธธัมโมสังโฆอยู่นี่
เอา
เอาไว้ใหญ่ผู้เบ้าหลายให้
มันได้ตกหมู่เรามันได้เข้าหมู่เบียลูกกับผัวอยู่บ้านลูกกับผัวอยู่บ้านสิกินขี่สร้างแม่มัน ขอเสียงสนับสนุนด้วย
เอามาผู้เบากำลังออกมาใหญ่เว้ากับผู้เบา
มึงได้ยินบ่หู
ได้ยินอยู่ครับแต่ว่าเว้ากับผู้เบาผู้แพ้วจัง
บักที่ละวัดนาแลมึงสิสู้กับแม่มึง
ต้องสั่นแล้ว ปากกระเหม็นได้ใหญ่กินตนกินโตกระเหม็นได้มันขับออกทางเฮียเจ้านั่นน่ะ
อืม
เหม็นเบิดตนเบิดโตงามตีนงามมือกระเหม็นแล้วก็ทำให้หีเหม็น เอามาไว้แย่
เจ้าก็บ่เบิ่งพุ่นคณะเจ้าภาพกินเบิดเป็นลัง คุ้มท่านี่ก็พุ่นจักเสียจักสิงกองเอเล่อยู่ คือบ่เห็นเพิ่น
เอามากระเม็นแล้วเจ้าว่าแม่นผู้ดมอ่ะ
ไปดมสัน
ตู้ไข่เพีย
ก็จงดมต่อไปของเหม็นกินดีมีแต่หีกับปลาแดกนะโยม คิดก็จะปวดหัวคิดก็จะปวดหัวคิดก็จะคิดไม่ออก คิดก็จะปวดหัวคิดก็จะปวดหัวคิดก็จะคิดไม่ออกมึงอย่ามาหลอกที่กูอย่ามาหลอกที่กูบ่ได้ชี้กูดอก มึงบ่ได้ชี้กูดอกเพราะว่าหีกูขากางเกงใน มึงอย่ามาหลอกที่กูอย่ามาหลอกที่กูเฮ็ดในหีกูยามเย่เย่เย่
มึงบ่ได้ซีกูดอกมึงบ่ได้ซีกูดอกเพราะว่าคุยกูขาแพมเพิด พอกยากก็ส่งในเจ้ามันเลยใหญ่
หัวก็เห็นละค่อยใส่แพมเพิด
เศร้านั่นนะใหญ่เจ้าเมาเลยนี่นะ
บ่เมาดัก
โอ้ย
ภาษายังซ้ำนี่มึงเตียกูวะล่ะ
อ้าว เมาจะเสียมันก็หนาวแล้วเนาะ เมาเลี้ยงตีเลี้ยงขามุน้องบ่สู้เดี๋ยวแกแต่ว่าสีนั่นโชตาย
ยาถั่วกูจีข้านแก่แพมเพิด
มันก็ย่ำมันเศร้าหุ่นละมาไว้
บ่มันต้อง ยุ่งต่อว่า
มาไว้มาไว้อยากอายกำนันอยากอายนายกนะใหญ่
อายเห็นอย่างข่อยมากกับผัวข่อยสองคนเอาเท้ากินต้อยกัน
เจ้าเราขาวมันเรากินตัวใหญ่อายทิศเอ้ยหมอยที่แตกไป
มีลูกบอกลูก
มันพิษกระบูนคักคักเด้
ทุก ทุกอย่างคือการแสดงนะ
เออการแสดง
ไม่ได้กินอีหลี
ยืนดีๆใหญ่ยืนดีๆ
เป็นการแสดงเด้อแม่เด้อ ไม่ได้กินอีหลีคือไม่ได้เมาอีหลีทุกอย่างคือการแสดง มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานว่ามันไม่มีประโยชน์หยังจักอย่าง
เออจะจังสันเนี่ยเนาะเจ้าของเป็นผู้รักผู้ใหญ่ก็ได้
จะไปหากินเป็นเด็ดขาด
เออเป็นศิลปินก็บอกลูกบอกหลานได้ไหม
มีเงินมีทองซื้อนมซื้อเนยซื้อขนมข้าวต้มกินแซ่บกว่านี้
นั่นละ
อันนี้บ่แซ่บบ่แซ่บ
เนาะ
ขวดหนึ่งเจ็ดสิบแปดสิบบุได้ทำงาน
เอาว่าสิแพงคักแต่ใหญ่
ไม่แพงตัว มันขวดละบาทข่อยก็บ่ซื้อบ่แซ่บบ่แซ่บ
ไม่เคยซื้อกินตั้งแต่สามขวดร้อยนี่เดี๋ยวมันขึ้นคักปานนันทีใหญ่
อืม อืมมันสิว่างไว้นี่มาบายเอาแก้ว มึงสิโชคดีมึงสิว่าโชคดี
ค่อยถามเนี่ยใหญ่ค่อยถามเนี่ย ย่ำผู้ใส่ตู้ไข่ขึ้นเนี่ยมันแข็งโกโดขึ้นแล้วเนาะมันจักเบาตู้ไข่ขึ้นแล้วดิ ขันมูเจ้าขึ้นมันพึงออกคือป่าเป้าไว้ค่อยถาม
ภาคหลุมงอนมึงเอ้ย กูก็บ่เคยปล่อยคนจังเสียดอกมันจะไปพึ่งออกคือป่าเป้าจังไดเดี๋ยวนี้ ก็ยังว่าหวานตูบบูบ จังมันคืออยากย่ำใดบ่คืออยากย่ำใดมันเหิงตูบหมูบตูบหมูบ เฮ้
อันนั้นก็หูจักหวานตูบหนุ่มน้ำเขาตีอาทิตย์ หัวเสียอีกสะอ้อยอยู่
มึงว่าจังไดก็
หืม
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 มึงอยากสีผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ยผู้ใหญ่บ้านซ้ำบักมีพ่อสุกเนี่ยใหญ่เจ้าพ่อย่านตายดิ
อย่าได้เมียผู้ใหญ่บ้านให้คือปอบนี่เด้อ
หืม
เอาใบเท่านึงเหล่านี้เมียเฮียนซะเถอะ กูสร้างสร้างมือแห้งๆนี่ <laughs> มือบนจากธาตุ กินบำรุงน้ำเขาจากเดียวเอากินซอยแน่เชียว กินซอยเฮาแน่เชียว
ขันขันเป็นเดมือขึ้นมาเขาบ่จับมือเจ้าด้วยทิศเด้อเจ้าเศร้าเดขึ้นมาเด้อ เดคุยขึ้นมาเลย
หาเห็นเนี่ยก็ใครตี คือเมื่อยายสอนเมื่อวานนี่ ผู้คอยไปปลูกห่านใกล้ต้นมะขามเมื่อคืนนี่แม่
อืม
พ่อยายสอนเนี่ยย่างมาเนาะ มือหนึ่งคำต้นมะขาม มือหนึ่ง จะว่าเฮ็ดหยังละหูดสิบจากโลดเสียงห้องบัดนี้โอ๊ย โอ๊ย
ว่าเป็นแต่เจ็บแต่ปวดแท้บุ
มึงอยู่ไส มึงอยู่ไส
โอ้เราห้องหาหลานตีไอ้
หาหลานจะที่หาค่อยบ่พอ มึงอยู่ไสมึงอยู่ไสบ่นะ จกไปพ่อหำว่ามันค่อยออกมันเหี่ยวเสย
<laughs>
อันหนาวต้นมะขามขาส่งเปียกเอเล่
ไม่ใช่สอนบันใดใหญ่
อ่านเมื่อคืนนี่ล่ะ
ที่วันวันบันบ้างบ่า
กินซอยเฮ้าแน่เซียว
เอามาไว้เยี่ยมาไว้ซะ
มาไว้มันเบิดซะอ่ะล่ำมาดิมึงกูจีนอน
เอาสวดๆให้คุณนายหอมจันทร์นะครับพี่น้องครับของแท้บ่เป็นแง่โอ้ยเนาะ ย่ำกินเราก็ทิมแก้วทิมขวด นำของสวดบันหลังโคตรกังจัง